สวัสดีครับ ขอบคุณ จักรวาลที่ทำให้เราได้เจอกันนะครับ สวัสดี ผู้ที่มีพลังงานเดียวกัน ที่ได้เข้ามารับชมนะครับ ที่ได้เข้ามาเห็นคลิปนี้เราได้เข้ามารับชมนะครับ สิ่งที่จักรวาลอยากบอกกับเรานะครับ สิ่งที่จักรวาลอยากบอกนั้นคือเรื่องอะไรนะครับในวันนี้ สิ่งที่จักรวาลอยากบอก ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว เจ้าของคลิปนะครับผม ขอเปิดดวงชะตานะครับ ขอให้ จักรวาลนะครับผมดลใจให้เราเข้าใจความหมายของไพ่ตรงตามที่ต้องการจะสื่อสารด้วยนะครับ ถ้าอยากสื่อสารอะไรนะครับ ผมสามารถสื่อสารผ่านผมผ่านไพ่ได้เลยนะครับ สิ่งที่จักรวาลอยากบอก กับเจ้าของคลิปในวันนี้คือเรื่องใดนะครับ ขออนุญาตเช็คพลังงานของเจ้าของคลิปก่อนนะครับ เจ้าของคลิปที่เข้ามาในวันนี้ Knight Pentacle นะครับ เป็นคนที่เพียบพร้อมแล้วนะครับ เหลือแค่นิดเดียวนะครับ เป็นคนเพียบพร้อม เป็นคนครบถ้วน เป็นคนมั่นคง มั่นคงทางด้านสินทรัพย์วัตถุ เพียบพร้อม อุดมสมบูรณ์ มีความมั่นคง มีความมั่นใจ มีความมั่นคง มีความมั่นใจ Knight of Cup King Cup ราชาถือถ้วย ราชาถือถ้วย ถือไม้เท้า ผู้ที่สำเร็จ ประสบความสำเร็จ พอใจ พอใจกับการงาน พอใจกับสิ่งที่ได้ทำ พอใจ ผู้ที่พอใจ ในปัจจุบัน ละแล้วซึ่ง มั่นคง มั่นคง เต็มอิ่ม พอใจ สำเร็จการงาน เหมือนกับว่า ได้พบกับประสบการณ์ทุกเรื่อง เกือบจะทุกเรื่องแล้วนะครับ ที่จำเป็นบนโลกใบนี้ กับประสบการณ์ที่ตัวเองต้องการได้ ลงมารับนั้น ทั้งสุขและทุกข์นะครับ ประสบ ได้พบมาแล้ว The Hangman หลังจากนี้ ได้ตกผลึก ตกผลึกแล้ว กับโลกใบนี้ หมายถึงโลกใบนี้ได้ถูกได้เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมองไปตลอดกาล จากสิ่งที่เราคิด โลกใบนี้ระบบของโลก ระบบของจักรวาล พอเราได้มาศึกษาจริงๆแล้วนั้น ก็ได้เห็นอีกมุมมอง การงานที่เราเคยว่าเราสำเร็จ ความสำเร็จเก่าๆนั้น มันใช้ไม่ได้กับโลกปัจจุบัน ใช้ไม่ได้กับสถานการณ์ในตอนนี้ ทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ คิดใหม่ แล้วก็ได้เริ่มลงมือทำในสิ่งใหม่ๆ เอ่อ เข้าใจว่าทุกคนนะครับ สถานการณ์ตอนนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงกันทั้งหมดนะครับ อาจจะออกจากงาน อาจจะได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะครับ ก็ทุกกับเหตุการณ์ที่เข้ามาก็ขอให้กำลังใจนะครับว่า ทุกเรื่องราวมี คำสอนอยู่ในนั้น มีเหตุผลอยู่ในนั้นนะครับ Knight of Swords ปัญหาทุกอย่างก็เจอมาหมดแล้ว ความสำเร็จก็เจอมาหมดแล้ว เป็น ขึ้นสุดลงสุด ดีก็ดีสุดนะครับ เจอปัญหาก็เจอปัญหาหนักที่สุด สำเร็จก็สำเร็จกว่าใครเขา อาจจะสำเร็จไวกว่าใครเขา สำเร็จ ในอายุที่ยังน้อย ตอนอายุที่ยังน้อย แล้วก็เจอประสบ ประสบ พบเจอกับอุปสรรคครับ ทำให้ เกิดแนวคิดใหม่ๆ เกิดโอกาส เกิดความคิดใหม่ๆ เริ่มต้นกับ แนวคิดใหม่ๆ เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ ทำให้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ Knight of Swords แต่นั่นแหละฮะ อยู่บนโลก ก็เหมือนเรือน้อยที่อยู่บน บนทะเล ในทะเล ยังไงก็ต้องเจอคลื่น ยังไงก็ต้องเจอปัญหา ปัญหาอาจจะเป็นปัญหาเก่าของคนอื่น หรือจะเป็นปัญหาเก่าของเรานั้นวนกลับมา มันเป็นไปได้ทั้งหมดครับ ตราบใดที่เราอยู่บนโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างนี้นะฮะ สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกเรานั้นคืออะไรนะครับ สิ่งที่จักรวาลอยากบอกเรานั้นคืออะไร พลังงานของเจ้าของคลิป เป็นคน เอ่อ สำเร็จการงาน เป็นคนที่เคยประสบความสำเร็จมานะครับ สำเร็จ แล้วก็เจอ สำเร็จด้านอุปสรรคด้วย หมายถึงว่า <laughs> หมายถึงว่า เออเจออุปสรรคมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน อุปสรรคเราปัญหาของเราอาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าคนอื่นเขา ปัญหาที่ลำบากเราเจอเผชิญกับวิบากที่มันเยอะกว่าคนอื่นเขานะครับ เพราะว่า เพราะว่า เขาต้องการจะหล่อหลอมหรือว่าเป็นตัวเราเองนั้นที่ต้องการจะเจอประสบการณ์แบบนั้นเองนะครับ ตามโซแพนของเรา สิ่งเหล่านี้ที่เหตุผลที่ทำให้เราได้เจอที่เราต้องไปเจอกับเรื่องแบบนี้ เรื่องแบบที่เรา หนักหนักหนาหนาหนักหนาที่เราผ่านมานั้น เพราะว่าเพื่อที่เราจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ นะครับ เราจะได้มองโลกเปลี่ยนไป เราจะเห็นมุมมองใหม่ๆ มุมมองของโลกใบนี้ว่า สุขอยู่ไม่นานทุกข์ก็เหมือนกัน อืม ความสุขนั้นอยู่ไม่นานความทุกข์ก็เหมือนกัน จะได้เริ่มต้น แล้ว เหตุผลที่เราเจอแล้วนั้น เมื่อเราประสบพบเจอแล้วเราผ่านกับเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านมาได้แล้วนั้นนะครับ จักรวาลต้องการอะไรนะครับ ขอให้จักรวาลบอกเราด้วยเนาะ ต้องการอะไรหลังจากนี้นะครับ The High Priest The High Priest ภาพเหมือนเป็นนักเต้นบัลเล่ต์ เป็นการเต้นการ แสดงการ ไล่ลำ ตามหลัก The High Priest ก็คืออาจจะมีอะไรในใจ มีวาระซ่อนเร้น มีความ balance ระหว่างความ ความถูกต้องกับความ ถูกใจ อ๋อ ใช้คำนี้ ถูกต้องกับถูกใจ ขออนุญาต ขยายไพ่ The High Priest นะครับ การงานที่มั่นคง ความขยัน ขยันสร้าง ขยันทำ ไม่ว่า สิ่งที่อยู่ในใจผู้ อ๋อ จักรวาลบอกว่า The High Priest คือผู้ที่มีญาณหยั่งรู้ ผู้ที่มีภารกิจของจักรวาล ผู้ที่ลงมาทำภารกิจของจักรวาลนั้น ขอให้ขยัน ตั้งใจ แล้วก็ทำมันนะครับ ทำตามโซแพนของตัวเอง ทำตามสิ่งที่ตัวเองกำหนด ทำตามสิ่งที่ตัวเองถนัด อ๋อ สิ่งที่ใช่มันจะไม่ยากครับ อืม ถ้ามันใช่มันจะไม่ยาก ตัวเราเองเราอาจจะรู้แต่เรายังไม่มั่นใจนะครับ เราจะรู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไง เราจะรู้ได้หลังจากที่เราลงมือทำครับ เมื่อเรารู้แล้วความกลัวจะหายไป ความกังวล ความปล่อยวาง ความกลัว ความกลัวกำจัดได้ด้วยความรู้ครับ ความรู้ก็ความรู้ได้มาจากการลงมือทำ Wheel of Future Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตา ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆที่ผ่านมานั้น สิ่งต่างๆที่ผ่านมานั้น ทั้งความประสบความสำเร็จและความผิดหวังนะครับ เป็นเหตุผลหล่อหลอมเราให้เราเป็นเราในวันนี้ The High Priest ผู้ที่ได้รับภารกิจของดวงดาว ผู้ที่มีญาณหยั่งรู้ ผู้ที่มีความมีมีภารกิจนะฮะ ก็ขอให้เข้าภารกิจแล้วก็ขยัน หมายถึงว่าตั้งใจทำ ทำไปเรื่อยๆนะครับ วางใจในจักรวาล เราเป็นคนผู้สำเร็จการงานก็คือผู้ที่นึกอยากจะทำอะไร หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เราอยากทำอะไรเราก็สำเร็จมาตลอดนะฮะ แต่ว่าในความสำเร็จนั้นทำเราก็ทำเหมือนเดิม แต่ทำไมถึงมีความล้มเหลวเกิดขึ้น ทำไมถึงมีความล้มเหลวเกิดขึ้นกับเรา อุปสรรคเกิดขึ้นกับเรา ทำให้เราต้องตกลงมาบ้างนะครับ ก็เป็นเป็นเอ่อเป็นก็เรียกเป็น เป็นสิ่งที่เรากำหนดไปแล้วเหมือนกันโซแพนของเรา เพื่อที่เราจะได้เห็นอะไรบางอย่าง คนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กๆอายุน้อยๆ สิ่งที่ตามมาก็คืออีโก้นะฮะ จะมองไม่เห็นหัวใคร จะ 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 จะคิดว่าตัวเองเหนือกว่าผู้ใด แล้วก็จะไม่ ไม่เกรงใจผู้ใดนะครับ จนกว่าจะได้รู้จักกับความความผิดหวัง ความพ่ายแพ้ แล้วตกลงมาทำให้เห็น เห็นถึงความคนเรามันขึ้นมันลง เห็นกงล้อแห่งดวงชะตา ว่าคนเรามีขึ้นมีลงนะครับ เมื่อไหร่ที่เราตกลงมา เมื่อไหร่ที่เราขึ้นลงไป ขึ้นขึ้นไปนะครับ คนเรามันมีสิทธิ์ขึ้นมีลงสิทธิ์ลง วันนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ อีกห้าปีสิบปีเราไม่แน่ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาจะเป็นอย่างไร ชีวิตเขาจะเป็นอย่างไร ตอน ตอนนี้ตัวเราก็เหมือนกันนะครับ จักรวาลนั้นให้เราเข้าสู่ เข้าสู่ภารกิจนะฮะ ก็อย่าไม่ต้องกลัว การเปลี่ยนแปลงกงล้อแห่งดวงชะตานั้นจะนำมาซึ่งอะไรนะครับ ขอจักรวาลบอกนะครับ เหตุผลที่เราจักรวาลอยากจะบอกอะไร Queen of Pentacles ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความหนักแน่น ความมั่นคง โอ้ราชินีถือเหรียญ มีพร้อมรักษาได้ เมตตา เป็นแม่ผู้รักษา Mother Earth กงล้อจะเปลี่ยนให้เราเป็นผู้ที่มีความ abundant นะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ ปลายทางจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่ในระหว่างนี้ ขอจักรวาลบอกเจ้าของคลิปนะครับ ที่ได้เข้ามาดูว่า อุปสรรคใด หมายถึงว่า อ๋อ ไพ่กระเด็นออกมา สามถ้วย สามถ้วย ความร่วมมือ ความเฉลิมฉลอง ความร่วมมือ จักรวาลบอกว่าเรานั้นไม่ได้รู้สึก ไม่ได้เดินบนเส้นทางนี้คนเดียวแน่นอนนะครับ เรามีครอบครัวทางจิตวิญญาณที่ลงมาพร้อมกันลงมาด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมาช่วยกันปลุกกันนะครับ ผมยินดีมากเลยที่ได้ร่วมเข้าสู่เส้นทางนี้นะครับ แล้วก็ได้พบเจอเพื่อนทางสายจิตวิญญาณนะครับ อาจจะยังไม่เยอะนะครับผม เพราะว่าผมยังเพิ่งเริ่มอยู่ แต่ก็มีความยินดีและมีความหวังใจว่าจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆนะครับ ที่ได้เข้ามารับชม ผมก็ไม่รู้ว่าทางนี้จะใช่จริงหรือเปล่า หรือว่าผมต้องพัฒนาเรื่องใดที่จะทำให้ ให้ดีกว่านี้นะครับ พัฒนาเรื่องจิตใจ แต่ด้วยความเชื่อ เชื่อทาง เชื่อจาก เชื่อ เชื่อใน ในเสียงของตัวเอง แล้วก็เชื่อในพลังจักรวาลนะครับ ก็ตัดสินใจทำอย่างไม่ลังเล โอเค ขอให้จักรวาลแนะนำทีนะครับผม สำหรับผู้ อ่า อาจจะเจ้าของคลิปอาจจะเป็นผู้ที่กำลังลังเลอยู่ หรือว่ากำลังคิดอยากจะเข้าสู่ภารกิจนะครับ เหมือนผม อยากจะให้จักรวาลแนะนำ ให้ไพ่แนะนำว่าเราควรจะ ผม เราควรจะสนใจในเรื่องใดหรือระวังในเรื่องอะไรนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ภารกิจได้อย่างสมบูรณ์หรือว่าราบรื่น ขอจักรวาล ใบที่หนึ่ง บนบาน ความหวัง wish นะฮะ hope ความหวังครับ เป็นการวาดหวังเป้าเป้าหมายไว้ครับ สิ่งนั้นก็อาจจะต้องเป็นสิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราร้องขอนะครับ ขอให้เรามีความหวัง มีความตั้งใจนะครับ ความหวังความตั้งใจ wish กับ hope Quote advice ให้ความรู้ ปรึกษา knowledge หาความรู้นะครับ แบ่งปันได้ทั้งแบ่งปันความรู้แล้วก็หาความรู้นะครับ แชร์ความรู้ของตัวเรา แชร์ความรู้ของตัวเองเพื่อที่จะแบ่งปัน การที่เราให้ไปเราก็ได้รับมา การได้แชร์ความรู้ของเรากับคนที่อยู่ในสายจิตวิญญาณด้วยกันนะฮะ ทำให้เราเติบโต ทำให้เราได้เห็นมุมมอง ทำเห็นรู้ประสบการณ์ของคนอื่น comfortable ฝันดี sweet dream ความสบาย เอ่อ ฝันดีหมายถึงการ manifest manifest สิ่งที่เราต้องการสิ่งไปในทางที่ดี มันใครจะบอกว่าเราเพ้อฝันเพ้อเจ้อก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะความคิดดีสิ่งกดแรงดูดดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ ขอให้เราตั้งเป้าหมายให้ดี นำความรู้นะครับ Supernatural ความเหนือธรรมชาติ Sweet Dream อ๋อ การ manifest อ๋อ สิ่งที่เรา manifest ไว้นะครับผม เขาจะมาแบบเหนือธรรมชาติ หมายถึงว่าตอนนี้เราอาจจะนึกไม่ออกหรอกฮะว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน หรือว่าเราจะได้สิ่งนั้นมาได้อย่างไรนะครับ แต่มันได้แน่ๆ แล้วมันจะมาแบบเหนือธรรมชาติ มาแบบที่ใครคนอื่นก็ไม่ได้นะฮะ ใครไม่ได้แต่เราได้ครับ ขอโทษ apologize forgiveness ยอมแพ้ ยอมแพ้ต่อ ยอมแพ้ต่อ ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ยอมแพ้กับการถูกบีบ ยอมแพ้กับการเชื่อว่าก่อนที่พวกเจ้าของคลิปจะเข้ามาสู่เส้นทางสายจิตวิญญาณนะฮะ เชื่ออย่างนี้ว่าคงจะโดนบีบมาไม่น้อยนะฮะ ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าตัวเองต้องทำอะไร แต่ก็ฝืน อาจจะบอกว่าเสียงไม่ชัด สัญญาณไม่ชัด ไม่แน่ใจ เราอาจจะไม่ใช่อะไรแบบนี้ฮะ เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ บอกไพ่บอกว่าขอให้ยอมแพ้เถอะ แล้วลองคิดดูลองตั้งความหวังลองหวังดูว่าสิ่งว่าทางนี้จะเป็นทางที่ใช่นะครับลองหวังดูลองลองลองเชื่อดูนะครับแล้วก็ลอง manifest สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราเป็นในอนาคตนะครับแล้วเราจะได้ได้มาแบบเหนือธรรมชาติแล้วก็อย่าลืมให้ความรู้หรือว่าแชร์ประสบการณ์คุยกับเพื่อนเพื่อนสายจิตวิญญาณด้วยกันนะครับซึ่งผมก็เพิ่งได้เข้าสู่เส้นทางนี้นะครับก็จะยินดีมากๆเลยนะครับผมถ้ามีเพื่อนๆนะครับเข้ามาคุยเข้ามาให้ความรู้เข้ามาชี้แนะเข้ามาแนะนำนะครับก็จะขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สี่คลิปที่ห้าคลิปที่หกที่ผมได้เริ่มทำนะครับก็มีความยินดีมากๆเลยอาจจะติดขัดประการใดหรือว่าท่านผู้ได้รับชมแล้วมีอะไรจะแนะนำหรือมีอะไรจะให้ผมเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นพระคุณและยินดีมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ